รักลูกให้ถูกทาง
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ ในวันนี้เราจะเห็นได้ว่า ทุกคนสนใจกีฬากันทีเดียว มีข่าวคราวของนักกีฬาที่ไหนก็จะมีแฟนกีฬาไปอยู่มากมายตามที่ต่างๆ วันนี้รายการรักลูกให้ถูกทางสัมภาษณ์คุณธนชัย สุนทรเวช คุณพ่อที่ชื่อว่า น้าเมฆ เลือกกีฬาให้ลูกหรือร่วมกับลูกในการเลือกกีฬาในวิธีไหนบ้างคะ
สิ่งแรกอยากจะแนะนำคุณพ่อคุณแม่เหมือนกันนะครับบางครั้งเนี่ย คุณพ่อคุณแม่อยากให้ลูกเล่นแต่ดูแล้วเนี่ยลูกยังไม่ได้เริ่มต้นเลยว่าเอ๊ะเขาจะมีทีท่าว่าจะชอบอะไรอาจจะแนะนำให้เขารู้จักก่อนนะครับอาจจะเริ่มต้นอย่างของผมเนี่ยนะครับมีทั้งหนังสือนะครับหนังสือเล่มนี้บอกกีฬาหลากหลายเลยนะครับมีทั้ง เรื่องราวประวัติของกีฬาชนิดนั้นว่าเล่นยังไงนะครับถ้าเกิดลูกสนใจเนี่ยเราก็เริ่มอาจจะให้ดูนะครับจากทีวีก่อนนะครับถ้าเกิดคุณพ่อคุณแม่สามารถเล่นได้เป็นตัวอย่างได้จะยิ่งดีนะครับคือคล้ายๆว่าเขามีต้นแบบที่ดีอย่างของผมเนี่ยนะครับผมชอบเล่นบาสเกตบอลนะครับลูกก็อยากจะลองชูตตามบ้างนะครับหรือคุณพ่อคุณแม่ท่านไหนเนี่ยไม่ได้เล่นกีฬาเลยเนี่ยลองใช้สื่อของทีวีดูก็ได้นะครับดูเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ เขาอาจจะมีนักกีฬาคนโปรดของเขานะครับจะเห็นว่าตอนนี้มีทั้งเสื้อทีมนะครับปักชื่อนักกีฬานะครับสิ่งเหล่านี้จะทำให้เขามีกำลังใจมากขึ้นนะครับแล้วก็มีเรื่องที่จะเตือนด้วยนอกจากแนะนำแล้วนะครับเรื่องของเวลาเราแนะนำกีฬาให้ลูกแล้วเนี่ยบางครั้งจะดูว่าเอ๊ะลูกเนี่ย ชอบจริงหรือเปล่านะครับบางครั้งพ่อแม่ก็อยากจะให้ลูกลองเล่นตามกระแส ช่วงนี้กอล์ฟมาแรงให้ตีกอล์ฟช่วงนี้ฟุตบอลมาแรงนะครับให้เล่นเตะฟุตบอลนะครับแต่เขาอาจจะไม่ได้ชอบจริงก็ได้นะครับลองดูว่าถ้าเกิดสมมติเขาชอบเนี่ยนะครับ เขาอยากจะเล่นด้วยตัวเขาเองนะครับคุณพ่อแม่ไม่ต้องบังคับเลยเขาอยากจะไปเรียนเองเขาอยากจะซ้อมของเขาเองเนี่ยตรงนี้เป็นการบอก อ้อมๆได้เลยว่าเขาเนี่ยเริ่มรักกีฬาชนิดนั้นแล้วครับ
ในสมัยก่อนเราอาจจะมีความรู้สึกว่ากีฬาเป็นงานอดิเรกซึ่งทำเอาไว้เวลาเราต้องการจะผ่อนคลายและอยากให้ร่างกายแข็งแรงแต่ในปัจจุบันเรารู้ว่ากีฬาทำให้คนฉลาด กีฬาทำให้คนมีวินัย กีฬาทำให้คนอยู่ร่วมกับคนอื่นได้ กีฬาทำให้ตนเองสามารถพัฒนาตนเองไปได้อย่างไม่มีที่สิ้นสุด เปิดประตูให้กับโลกต่างๆอีกมากมาย คุณพ่อคุณแม่ช่วยลูกเลือกเล่นกีฬาอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วหรือยังคะพบกันใหม่คราวหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
รักลูกให้ถูกทาง